ครับใบสวยมากครับต้นนี้ ว่าจะได้กี่ชิ้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เลย สวัสดีครับผมครับพวกผมนะครับช่องรามเดินดินนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาผ่าหัวบอนสีนะครับซึ่งเราจะทำการผ่านะครับนี่เลยนะครับ นางไหมนะครับผมซึ่งเป็นที่นิยมมากเลยตอนนี้ครับราคากำลังไปแรงเลยครับซึ่งต้นนี้เนี่ยที่เป็น ผมได้ลง TikTok ไปนะครับซึ่งมีคนขอแบ่งจำนวนเยอะมากนะครับอันนี้คือที่ผมแยกออกมาเนาะวันนี้เราจะทำการผ่าหัวนะครับผมโดยการแยกนะครับชิ้นส่วนนะครับน่าจะได้หลายชิ้นเลยนะครับผมอุปกรณ์นะครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่เลย นี่คัตเตอร์ครับ อันนี้ผมใช้เป็นน้ำยาเร่งรากนะครับวิตามินนะครับ B1 นะครับผม อันนี้เป็นปูนแดงครับปูนแดงนะครับผม ปูนแดงเนี่ยข้อดีก็คือช่วยในเรื่องของการเชื้อรานะครับ นี่เลยต่อไปเป็นถุงมือนะครับผมซึ่งบอนสีเนี่ยหัวมันจะคันนะครับเราต้องใช้ถุงมือนะครับผม แล้วนี่เป็นถุงพลาสติกนะครับถุงคลุมนะครับ อันนี้เป็น ภาชนะนะครับที่เราจะใช้ในการชำเนาะเป็นใช้เป็นกระมังเล็กนะครับผมนี่เป็นถุงคลุมนะครับ ในการอบน้องนะครับผม แล้วก็เขียงนะครับ ส่วนดินชำนะครับผมใช้เป็นดินก้ามปูเนาะไอ้ดินก้ามปูเนี่ยก็จะมีส่วนผสมที่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นดินปลูกนะครับแล้วก็เป็นใบก้ามปูหมักนะครับปุ๋ยไส้เดือนนะครับขุยมะพร้าวแล้วก็แกลบนะครับผมซึ่งมีครบนะครับผมจึงใช้เป็นปุ๋ยเป็นดินปลูกก้ามปูนะครับผม โอเคต่อมาครับเรามาเริ่มนะทำการผ่าหัวน้องเลยครับผมนี่นะครับที่เป็นกระแสนิยมเนาะ นี่คือต้นนางไหมนะครับเดี๋ยวเราจะทำการนะครับ ผ่าหัวนะครับน่าจะมีหัวอยู่นะครับผมซึ่งที่ผมปลูกมาหลายปีแล้วนะครับผมนี่ครับลองมาดูชมดูครับใบสวยๆเลย สวยใบใหญ่นะครับดูขนาดฝ่ามือนะครับ ใหญ่มากนะครับแล้วก็กอเยอะนะครับ ดินนี้ก็ดินนานแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนดินด้วยเลยนะครับผม ไปครับตามมาครับเดี๋ยวเราไปดูหัวนะครับว่าจะมีหรือเปล่านะครับมาลุ้นกัน ตามมาครับ โอ้รากน้อง ชอนออกมาแล้วนะครับจากกระถาง โอ้ รากฝอยเยอะมากครับ ขั้นตอนก็คือฉีดนะครับฉีดดินออกนะครับผม กลัว ฉีดดินออกอย่างนี้เลยมีหัวหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เราก็ทำการแยกหัวไปนะครับ เจอแล้วนะครับหนึ่งหัวนะครับ หัวยังไม่ใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ หัวน้องอันนี้รากนะครับ เราทำการตัดออกเนาะ ตัดแต่งออกบางส่วนนะครับ เราแยกได้หลายต้นเลยนะครับผม นี่นะครับ จากนั้นเราก็จะตัดแต่งรากออกนะครับ ตัดออกเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผม ตัดรากตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตัดรากออกนะครับ หัวไม่ใหญ่นะครับ แต่เราก็จะแบ่งให้นะครับ เราไม่ซีเรียสนะครับ เราไม่ซีเรียสนะครับ มีอยู่สองหัวเนาะเดี๋ยวผมทำการแบ่งให้นะครับนี่หัวหนึ่ง หัวไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็พอจะได้หลายชิ้นอยู่ ไปส่วนอันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปเพาะปลูกไปขยายต่อนะครับ ซึ่งได้อยู่หลายต้นอยู่นะครับผม โอเค นะครับตาม ต่อไปเราก็ใส่ถุงมือนะครับ เรามาเริ่มผ่าหัวกันเลยนะครับผม เราต้องไว้รากให้น้องบ้างนะครับ เราไม่ตัดหมดนะครับผมเราใส่ประมาณนี้ นี่นะครับ ได้มาแค่นี้นะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราจะทาปูนแดงนะครับ ทาปูนแดงไปนะครับ ท้ายถ้วยนะครับผม ป้องกันเนาะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปปลูกต่อเนาะ อีกหัวหนึ่งนะครับ หัวใหญ่อยู่ หัวใหญ่อยู่นะครับ อันนี้เหมือนเดิมครับ ต้องไว้รากให้น้องด้วยนะครับ โอเค ทาปูนแดงนะครับ ป้ายเลยนะครับ นี่เราเอาไปปลูกต่อเหมือนกันนะครับมา ตอนนี้เราจะผ่านะครับวิธีการผ่าก็คือให้น้องติด ผิวหนังมาด้วยนะครับเราจะไม่ทำผ่าให้มันเป็นเนื้อมันเนาะให้ผ่าให้ติดหนังมันนะครับ ว่าจะได้กี่ชิ้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เลย ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาเพาะกันนะครับ ไป ใส่ไป อันนี้ เดี๋ยวมาดู นับว่าจะแบ่งให้กับ ผู้ชมได้กี่ชิ้นนะครับ1 2 3 4 ได้17ชิ้นนะครับผมซึ่งหัวน้องไม่ใหญ่เนาะเราได้17ชิ้นนะครับ เดี๋ยว17ชิ้นนี้นะครับผมจะจัดกิจกรรมแบ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำน้องนะไปเพาะชำก่อนนะครับไปเราไปลุยขั้นตอนกันต่อไปครับต่อไปเราก็ทำการล้างนะครับล้างยางออกนะครับล้างให้สะอาดเลย นี่นะครับ ไปนะครับส่วนผสมในการแช่น้องไว้นะใส่ปูนแดงนะครับ กะเอานะครับซึ่งน้องก็มีไม่เยอะเนาะ ต่อไปนะครับใส่น้ำยาเร่งรากนะครับผม วิตามิน B1 นะเราใส่นิดเดียวนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะ ใส่นิดเดียวนะครับ เพราะน้องมีไม่เยอะ ต่อไปก็คนนะครับใช้มีคัตเตอร์นี่แหละ คนเรียบร้อยนะครับ ต่อไปผมจะแช่นี่ที่เรา ไว้นะครับ17ชิ้นนะครับผม แช่ไว้ประมาณ10นาทีนะครับแล้วทำการผึ่งแดดเนาะเอ้ยผึ่งแดดหรอผึ่งลม แห้งๆเนาะ เดี๋ยวเราไปรอขั้นตอนต่อไปกันแล้วผมจะเอาน้ำออกนะครับได้10นาทีแล้วนะครับ เราก็จะไปทำการ ผึ่งนะได้ใส่ทิชชู่นะครับนี่เลย นะครับเอาน้องมาตากลมไว้นิดนึง ใส่ไปเลย ครับผมตอนนี้เราก็ได้ผึ่งน้องนะครับ น้องก็แห้งแล้วนี่เลยนะครับ น้องก็แห้งแล้วนะครับผม มานะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการ เพาะชำนะครับ ในกระถางนะครับ ที่เราเตรียมไว้เนาะเดี๋ยวเอาน้องออกมาก่อนนะครับ ร้อยครับนี่เลย นี่นะครับ มาครับ ต่อไปนะครับผม กระถางที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วดินนะครับ เป็นดินก้ามปูเนาะ เราก็ใส่พอประมาณ ใส่ไปเลย ซึ่งดินก้ามปูเนี่ย มีส่วนผสมที่ครบนะครับ แล้วก็ดินดีด้วยนะครับ นี่ครับใส่ลงไปเลยครับ เรามาดูใกล้ๆนะครับผม แล้วแต่นะครับ บางคนก็เรียงบางคนก็ไม่เรียงนะครับ แล้วแต่ว่าใครถนัดยังไงอยากจะเรียงหรือเปล่านะผมไม่เรียงนะครับ ผมใส่ไปตามธรรมชาติไปเลย นะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
แล้วก็ทำการพรมน้ำให้นิดนึงนะครับ ไม่เอาแฉะมากนะครับ
ครับต่อไปเป็นการอบนะครับโดยการใช้ถุงพลาสติกนะครับผมใส่เลยนะครับ แล้วก็มัดนะครับ ไม่ให้ลมเข้านะมัดประมาณนี้ อ้าว เรียบร้อยครับผมวันนี้นะครับผม สำหรับ ต้นกล้านะครับเป็นหัวนะครับนางไหมนะครับที่ผมได้ทำการผ่าไปนะครับ ผมจะทำการแจกนะครับ ถ้าผู้ติดตามผมนะครับ ครบ 1,000 คนนะครับผมจะทำการแจกนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ผมผ่าได้เนี่ยมันมีอยู่ 17 ชิ้นนะครับ ผมจะแจก ให้ไปเลย 10 ชิ้น 10 คนนะครับผม ถ้ายอดซับถึง 1,000 นะครับ ถึงตอนนั้นนะครับ ก็น่าน้องก็น่าจะงอกออกมาพอดีเลยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับ แล้วผมจะจัดกิจกรรมในการสุ่มแจกเนาะถ้าผู้ติดตามครบ 1,000 คนนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตามนะครับ กดไลค์ด้วยครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ